I just wanna เป็นแฟน you ได้บ่ ได้บ่ ได้บ่
หาดทรายแม่ลูกสาวไผคือมางามแท้ลาหน้าตาลูกครึ่ง
สวัสดีค่ะ พบกับอังอีกเช่นเคยนะคะ ในท่อง Thaisiri Chanel นะคะ วันนี้นะคะอังมีอะไรดีๆ เด็ดๆ ให้คุณลูกค้าได้รับชมรับฟังนะคะ โอเคขอลำดับแรกขออนุญาตนั่งก่อนเนาะ สำหรับวันนี้นะคะกับเขาเรียกว่าอะไรสถานการณ์ตอนนี้เลยสำหรับสถานการณ์ตอนนี้ก็คือว่าโอมิครอนระบาดหนักมากเริ่มระบาดกลับมาระบาดใหม่นะยอดปัตตานีก็พุ่งสูงมากเลยนะคะ ทางร้านเราก็มีช่องทางที่ให้ลูกค้าได้ช็อปสินค้าภายในร้าน 4 ช่องทางไปเลยนะคะ ช่องทางแรกนะคะ ลูกค้าสามารถช็อปผ่านหน้าเพจ Facebook ThaisiriPattani นะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะ ลูกค้าพิมพ์ ThaisiriPattani นะคะ โอเค ตัวที่ 2 เป็น ช่องทางออนไลน์ผ่านหน้า My Shop หรือ Line Official ผ่านหน้า Line Official นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ตัวที่ 3 นะคะ เป็นหน้า Shopee นะคะ ประมาณนี้ให้ลูกค้าพิมพ์ ThaisiriPattani เข้าไป ตัวที่ 4 นะคะ ผ่าน Lazada เลยนะคะ ก็คือให้ลูกค้าพิมพ์ ThaisiriPattani เนาะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 4 ช่องทางทาง 4 ช่องทางทางเลือกให้ลูกค้าคือเรามีตั้ง 4 ช่องทางให้ลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้าสะดวกทางเฟซก็ทางเฟซนะคะ ลูกค้าสะดวกผ่าน My Shop ผ่าน Line ก็ผ่าน Line ไปเลย หรือลูกค้าสะดวกผ่าน Shopee ก็ผ่าน Shopee ไปเลย Shopee กับ Lazada เนาะสองตัวนี้ก็คือว่าแอปจะเหมือนกันคล้ายๆกันฟังก์ชันการใช้งานเหมือนกัน อันนี้ก็คือว่าแล้วแต่ความสะดวกของลูกค้าเลยเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็คือ ยังไงอยากให้คือด้วยความที่ว่าโรคระบาดมันก็ยิ่งโอมิครอนคือตอนนี้หนักมากเนาะแล้วก็เป็นห่วงถึงสุขภาพของคุณลูกค้านะคะ ก็ขอให้ลูกค้ารักษาสุขภาพเนาะหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ ล้างมือแล้วก็ใส่แมสตลอดเวลาเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่ไว้ใจในบริการของเรานะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดติดตามนะคะ ผ่านหน้าเพจ Facebook ThaisiriPattani ด้วยนะคะฝากร้านไว้ในอ้อมอกของคุณลูกค้าด้วยนะ ฝากอังไว้ในใจและฝากร้านนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
ข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลง
หอมในบางข้างในว่า